นะ พูดถึงคุณแม่ทีไรก็ มันก็ซาบซึ้งใจเนาะ เราได้เกิดมา แล้วก็ได้ เติบโต มาในโลกนี้ โดยมีคุณแม่เนี่ยแหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรา ทุกคนเลย เราก็เหมือนกับ เมล็ดพันธุ์หนึ่งอะที่มันถูก ปรับปรุงมาด้วยบุญกรรม ที่เราทำไว้ในอดีต เกิดมาก็เป็นเมล็ดพันธุ์ ที่มีความ พิเศษ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนใคร แม้จะเกิดมา มี รูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ว่า โดยลึกๆแก่นแท้ของแต่ละชีวิต แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อุปมาเหมือนสีในโลกนี้มีแม่สีสามสี แต่ผสมกันโดยอัตราส่วนที่ไม่เหมือนกัน มันจึงทำให้มีความแตกต่างแม้จะเป็นคู่แฝด แต่ว่าถามว่านิสัยลึกๆจริงๆแล้วเหมือนกันไหมไม่เหมือน แม้จะมีหน้าตาเหมือนกันเสียงคล้ายกัน แต่ว่าใจมันคนละเรื่องนะจ๊ะ ลึกๆแล้วคนละเรื่อง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรามีบุญกรรมที่ทำมาต่างกันเหมือนกับเมล็ดพันธุ์แห่งอันหนึ่ง ของ พืชประเภทหนึ่งเมื่อเกิดมาแล้ว มีดินมีแดดมีน้ำ เพาะปลูกไปแล้วเมล็ดพันธุ์นี้ก็เติบโตขึ้นมา ถ้าบุญเก่าทำมาดีเมล็ดพันธุ์นี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี และก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีถ้าพันธุ์ดีแต่ถ้าพันธุ์ไม่ดีเหมือนกับกรรมเก่าที่ทำมา บุญกรรมทำมาในอดีตไม่ดีแต่ถึงกระนั้นก็ตามมันก็พอมีบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ก็พอได้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งหนึ่งอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็มาปลูกการเพาะปลูกการดูแลนั้นนะเหมือนกับบุญใหม่ในภพชาตินี้ ที่ได้รับความรักความดูแลจาก บุคคลหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณแม่ของเรา นะเป็นทั้งดินที่คอยให้เราได้เติบใหญ่ อย่างรากลงไป เป็นเสมือนน้ำที่คอยทำให้เราชุ่มชื้น ไม่แห้งผาก เป็นเสมือนแดดที่คอยให้เราเติบโตอย่าง สมบูรณ์ นะ แม้ต้นไม้นี้ก็ค่อยเจริญเติบโตมาบางทีมันมีวัชพืชเข้ามา คุณแม่เราเนี่ยแหละก็คอยกำจัดวัชพืช อย่าไปคบกับคนนี้นะคนนี้เขาเป็นพาลนะคนนี้เขาพูดไม่เพราะนะ ห่างคนนั้นไว้อย่าไปทำอย่างนี้นะลูกอย่าไปสูบบุหรี่นะอย่าไปกินเหล้านะอย่าไป เที่ยวกลางคืนนะ คนที่เตือนเราก็ไม่ใช่ใครอื่นนะ ก็คุณแม่ของเรานั่นแหละ นะจ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เลยเติบใหญ่ขึ้นมา แม้ในวัน บางวันเราได้รับพายุถาโถมเข้ามาในชีวิต เอาชีวิตของเราแทบไม่รอด คุณแม่ของเราก็ยังมาค้ำยันเหมือนกับไม้ที่มาค้ำยัน ต้นกล้าต้นอ่อนนี้ให้ยืนหยัดสู้ลมแรงได้ นะฉะนั้นคุณแม่ของเราเนี่ยมีส่วนในชีวิตของเราเลยทีเดียว ฉะนั้นบุญใดๆที่เราทำเอาไว้ จงอย่าลืมนะจ๊ะ ที่จะ ส่งบุญให้คุณแม่ทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืมคุณพ่อด้วยให้ท่านได้บุญกับเราไปมากๆนะ แม้ว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ถ้าหลวงพี่พูดแบบนี้ เมล็ดพันธุ์ของโยม มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะไม่เป็นไร มันมาเท่าไหร่ก็คือต้นทุนชีวิตของเรานั่นแหละ นะฮะฉะนั้นเมื่อเรามีต้นทุนชีวิตแบบนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่มันเติบ ที่เรามีติดตัวกันมา จะเป็นดีจะเป็นกลางๆหรือจะเป็น ติดลบ เป็นกลางๆก็ต้องใช้เป็นแบบเป็นอันนั้นแล้วกันเป็นซีโร่แล้วกันนะ ก็คือไม่บวกไม่ลบอะแหละนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าอะไรดีทั้งนั้นเลย นะไม่ว่าจะเป็น ชีวิตที่เป็นบวกก็ดี ที่ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เอเวอเรสต์เท่ากับคนอื่นก็ตามหรือว่าจะติดลบมาก็ตาม การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นถือว่ายังไง การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ถือว่า เรามีต้นทุนในการสร้างบารมีที่เพียงพอแล้วเพราะอะไร เพราะเป็นกายที่เหมาะสมในการเข้าถึงธรรมเอาอย่างนี้นะ คิดกันแบบนี้ แล้วชาติต่อไปจะซ่อมแซมจะปรับปรุงเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไร ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะจ๊ะ มีอะไรที่จะทำได้บ้างอ้าว ชาตินี้เกิดมามันลำบากมันขาดแคลนเรื่องปัจจัยสี่ ก็ทำทานเข้าไว้ให้หนัก ทำทานไว้ให้หนัก นะทั้งอามิสทานหรือว่าวัตถุทาน ทั้ง วิทยาทานก็ให้ความรู้ที่ตัวเอง มีโอกาสเมื่อไหร่ต้องให้ความรู้ทุกคนไป หรือใครเขาขาดความรู้อะไรเขามาถามเราเราต้องให้เขาทันทีอย่าไปหวงอย่าไปกัก นะจ๊ะ แล้วก็อภัยทาน อภัยทานนี่สำคัญนะ เราให้อภัยปุ๊บชนะเลย แต่ถ้าเราไม่ให้อภัยเราผูกโกรธเราผูกอาฆาตพยาบาทกันไปมันก็จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติ สุดท้ายก็ติดลบอีก ชาติต่อไปก็เริ่มต้นที่การติดลบอีกนะจ๊ะต้องให้อภัยทันทีและสุดท้ายคือธรรมทาน อ้าวเราไม่ใช่เป็นพระเราจะให้ธรรมทานได้เหรอให้ได้ ในฐานะที่เราเป็นฆราวาสในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็น คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย เป็นเด็กน้อยให้ได้หมดทุกคนเลยขอเพียงเรามีจิตใจที่อยากจะสร้างบุญใหญ่สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติให้ธรรมะเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวงนะจ๊ะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราได้ให้ธรรมะเป็นทานเมื่อนั้นเราได้บุญแล้ว นะให้เข้าไป นะแล้วก็ ถ้าชาตินี้โอ้โห ไม่สวยไม่หล่อ รูปร่างไม่ดีหรือว่าไม่แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนน่ะศีลเราพร่องไปแล้วแต่ก็ยังดีนะ qualify ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วทำไงชาตินี้ รักษาศีลให้หนักเข้าไว้ นะรักษาศีลของเราให้หนักเข้าไว้ศีลห้าต้องเอาให้อยู่ทุกคนเลย นะเพื่อตัวเราเองในอนาคต นะคิดถึงตัวเราเองในอนาคตรักษาศีลให้บริสุทธิ์เข้าไว้ศีลห้าเป็นเบื้องต้นศีลแปดบ้าง นะวันพระ นะหรือว่าเราสะดวกก็เอาเลยศีลแปด นะก็จะเป็นการเพิ่มดีกรีของการรักษาศีล ชาติต่อไปเราจะได้สวยจะได้หล่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธามีกายที่เหมาะสมในการเจริญสมาธิภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไป นะจ๊ะ ไม่ต้องไปโอ้โหเดี๋ยวนี้มันก็โรงพยาบาลก็ โฆษณาน่าดูนะ แปลงกายแปลงเพศให้เหมาะสมกับใจที่ตัวเองเป็นโอ้โหแบบโปรโมทใช้คำโฆษณาที่เหมือนจะดีมากเลยนะ แปลงเพศคือแปลงร่างกายตัวเองเนี่ยฮาร์ดแวร์เนี่ยให้เหมาะสมกับใจที่ตัวเองเป็นเช่นตัวเองเกิดมาได้ body เป็นผู้ชายแต่ใจเป็นผู้หญิงไปแปลงกายที่เป็นผู้ชายให้เป็นผู้หญิง โอ้โห นี่แหละนะพระพุทธเจ้าถึงไม่มาบังเกิดขึ้นหลังมนุษย์อายุเฉลี่ยต่ำกว่า100ปี ไปโรงพยาบาลโอ้โหมีโฆษณาแบบนี้เลยนะแล้วก็มีโมเดลมีตัวอย่างของคนที่ แปลงร่างกายให้เหมาะสมกับจิตใจอย่าไปทำอย่างนั้นนะจ๊ะ คนทำอย่างนั้นได้มันต้อง <laughs> ไม่ธรรมดานะอย่าไปทำนะจ๊ะมัน เจ็บตัวเปล่า นะ อย่าไปเชื่อนะ ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ คนสวยมันไม่ได้ดูที่หน้านะคิดผิดแล้ว ใครคิดแบบนี้คิดผิดแล้ว คนสวยจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ใจ นะคนที่งามนะมันไม่ได้งามที่หน้าตา เอาลองหน้าตางามๆสิมันจะงามดูได้กี่วัน อ้าวทำไมยังพี่พูดงั้นเอาไม่งั้นดาราเขาไม่เลิกกันหรอก ดาราเขาเปลี่ยนคู่กันเป็นประจำแล้วไม่เห็นเหรอ ทำไมมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาหาแฟนเขาหน้าตาไม่ได้ สวยสะ ขนาดเป็นดาราล่ะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาบอกว่าเขามองผู้หญิงไม่ได้มองแต่หน้าตา มองความสวยที่หน้าตามันไม่กี่วันก็เบื่อแล้ว แต่เขามองผู้หญิงที่งามที่ใจโอ้นี่ลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าธรรมอันทำให้งามมีสองอย่างนะจ๊ะ หนึ่งก็คือขันติ สองโสรจะ ขันติคือความอดทน นะมีอะไรกระทบกระทั่งอดทนเข้าไว้ นะจ๊ะนี่คือความงามอันดับต้น ลึกซึ้งไปกว่านั้น โสรจะหรือความสงบเสงี่ยม ขันติอดทนแล้วโสรจะสงบเสงี่ยมด้วยโอ้อันนี้งามลึกซึ้ง แล้วพอมีสติสงบเสงี่ยมขนาดนั้นเนี่ยต้องมีสติอย่างดีเลยล่ะและมันก็สามารถที่จะ flexible เหมือนกับน้ำ น้ำเนี่ยมันสามารถ fill สามารถไปได้ทุกที่ ภาชนะอะไรมามันเข้าไปได้ทุกที่จะเป็นแก้วจะเป็นถ้วยจะเป็นชามจะเป็นหม้อเป็นไห น้ำไปได้ทุกที่จะเป็นเหยือกจะเป็นรูปร่างหน้าตาภาชนะเป็นยังไง น้ำฟิลได้หมดไปได้ทุกที่ไหลได้ทุกที่ นั่นก็เพราะว่าเขามีสติที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นั่นไง นี่ก็คือความงามที่ล้ำด้วยความงามอย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาบอกแฟนของเขาเนี่ย ไม่ได้งามที่หน้าตาแต่งามที่จิตใจเพราะว่า สามารถที่ เป็นเพื่อนที่ดีกับเขา ปรับตัวเข้าหากันได้ นะจ๊ะฉะนั้นนะอย่าไปเชื่อนะทำหน้าสวยชาตินี้ทำบุญสวยชาติหน้าเอาเหอะ ใครคิดอย่างนั้นก็แสดงว่ามันก็คงมีวิบากกรรมในระดับหนึ่งอะเนาะเราก็เอาของเราแล้วกัน นะจ๊ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปผ่าตัดศัลยกรรมทำหน้านะโอ้โห สวยเลยล่ะ สวยขนาดไหนอะ ยิ้มตลอดเวลาเลย มองซ้ายก็ยิ้ม ขวาก็ยิ้มกลางวันก็ยิ้มกลางคืนยิ้มตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนหน้ายิ้มตลอดเวลา สามีเขานอนข้างๆอยู่บนเตียง พอ หันหน้ามาเจอภรรยากลางดึกเขาสะดุ้งโหยงเลยภรรยานอนหน้ายิ้มอยู่ สุดท้ายเขาเลิกกันเพราะว่า เขารับหน้ายิ้ม24 น.ไม่ไหวนะจ๊ะก็ มันเป็นความงามแต่เพียงภายนอก ต้องความงามที่มาจากภายในนะจ๊ะ ฉะนั้น วันนี้วันแม่นะ ก็ มานึกถึงคุณแม่ทำความดีเพื่อคุณแม่กันให้เต็มที่นะจ๊ะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่าน ด้วย